มาครับ เดี๋ยวเรามาผูกเบ็ดตกชะโดนะครับ นี่เบ็ดที่ใช้ก็เป็นนี่ครับ เบอร์ยี่สิบสี่นะครับ สายสลิงครับแปดสิบปอนด์โอเคมาดูวิธีกัน ตัดสลิงยาวมาสักซอกหนึ่งนะครับ นี่ประมาณนี้ครับ คีมตัด เบ็ดใช้เป็นเบอร์ยี่สิบสี่นะครับ ใหญ่หน่อย ดูวิธีการผูกครับ แย่จากบนลงล่างนะครับ ให้เหลือระยะที่พอเกี่ยวเหยื่อแล้วไม่ติดนะครับ นี่ประมาณนี้ นิ้วจับไว้นะครับ ก็หมุนด้านที่ไม่ห่วง ไม่มีห่วงครับ ไม่มีรอยต่อครับทางนี้ ประมาณห้ารอบครับใช้ นี่ลักษณะนี้นะครับ โอเค และสอดเอาอีกด้านหนึ่งนะครับ สอดจากด้านล่างขึ้นข้างบนนะครับ ปั๊บ นี่เรียบร้อยครับ ใช้ครีมดึงหน่อยครับเพื่อความแน่น เรียบร้อยครับ ดึงไงก็ไม่มีหลุดนะครับนี่ ต่อไปเป็นเอาเข้าลูกหมุนนะครับ อีกด้านหนึ่ง ลูกหมุนก็ใช้เป็นเบอร์นี้นะครับ ใหญ่หน่อย แหย่เข้าไปครับ นี่ครับสักประมาณนี้ โอเค นั่นก็ขมวดเลยนะครับ ปั๊บ นี่ครับแค่นี้ อยู่แล้วนะครับ ใส่หน้าตกชะโดของเรา แน่นครับ ยิ่งดึงยิ่งแน่นครับ